สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอรถบรรทุกหกล้อดัม เครื่องยนต์ ฮีโน่ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ ให้คุณลูกค้าได้ชมวิดีโอกันนะครับ เป็นไงครับ ฮีโน่เมกาเปรียวๆนะครับ เทอร์โบอินเตอร์ ไปวิ่งทอยมันอยู่นะครับ คุณลูกค้าก็เลือกดูเอาจะไปวิ่งอะไรครับ สวยจัดนะครับ เสียงดุเป็นพิเศษนะครับ เบิ้ลเสียงหน่อยดิเบิ้ลเสียงหน่อยดิอย่างครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับ เครื่องยนต์เหลือๆนะครับ เครื่อง สีสวยจัดนะครับ
ดับเลยไม่เป็นไรยกหัว โน่ดับเลยไม่เป็นไร
สำหรับตัวนี้ก็มาประกาศขายกันอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฮีโน่เมกานะครับ เครื่องยนต์เป็น เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ คุณลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น เจ โอ เจ็ด อี นะครับ ตัวนี้เป็นโคมันเร็วนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ กำลังเหลือๆนะครับ คุณลูกค้ารับไปทำงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรแล้วครับ แอร์เย็นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีจุดด้อยนะครับ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับ สวยงามนะครับ กระบะตัวนี้ยาวกันอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ สภาพสวยนะครับ เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ แอร์เย็น เครื่องแน่นๆ ฟิตๆนะครับ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ เครื่องคือการันตีเลยครับ ฟันธงว่าเครื่องสวยมากครับ เครื่องคัสซีสวยกระบะสวยนะครับ รถต่อมาใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งแค่นิดๆหน่อยๆเองครับ วิ่งอยู่ที่ลานนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามานะครับ ช่วงท้ายก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ประกาศขายเงินสดนะครับ แจ้งคุณลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้นะครับ สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่อง YouTube นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ